สนับสนุนโดยน้ำสาหร่ายแดงที่เป็นดีพรีเมียมบำรุงสุขภาพ 085-647-1234 ส่งฮอดบ้าน
แต่งมาแต่งมาผักหัน งูเขาแล้ว
เอาครับ
เดือกกูแห้งล่ะ โอ้ หนึ่งปลาบ่จ้อยนี่
เออหนึ่งปลาเฮ็ดเองนั่นน่ะ
บ่ มาชิมมือกันนะแซ่บนี่แซ่บบ่วะ โอ้ข้าวเหนียวเลยเว้ย
แซ่บบ่
ไข่เหนียวอยู่เด้
โอ้
นี่เด้ท่าน
อันนี้แกงหวายเฮ็ดเองคือกัน
แกงไว้เฮ็ดเองคือกัน โอ้ โดนๆได้กินฝีมือน้องกูเว้ย
เป็นได
แซ่บอยู่แซ่บอยู่ กินได้แม่ นี่ผู้เฮ็ดเอาอยู่เนาะกินกูกินแล้วป่ะเนี่ย กินแต่แม่นั่งเบิ่งให้หยัง
เอ้าเห็นอ้ายกินก็มีความสุขเนาะ
มันกินน้ำกันตัวเนาะฮะ
<laughs>
บ่แม่นหลวงพ่อกับเณรน้อยเด้อว่าหลวงพ่อสิได้สันก่อน
อ่ะกินกินกินใส่อ้าย
เออ ใจๆเสียมากวะ ผู้ใดวะ
จากอ้ายนี่ค่ะ
ข้าคำเขาบ่เห็นได้หรอ ผู้ใดวะ
หยังเนาะสองไอ้น้องนี่เนาะ ดีครับไปลุย
พูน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 
เฮ้ยเฮ้ยกูอยู่พี่
เอา
บักข้านี่ตาบ่ดีซื้อมากินได้แม่เบียร์ตาหั่น
สวัสดีครับไอ้
เออ นั่ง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 ก่อนนั่งก่อนนับจ้อยนับ
ขับรถมาไกล
โอ้ย
ตามันมั่วไหม
น่ะ
มาแต่กรุงเทพเดี๋ยวนี้นี่
โอ้ ไปจังไดมาจังไดกว่าว่า
โอ้ยว่าสิบัดเล่นนำแต่โดนแล้ว
เอาหัวก็คือข้อกูนี่วะ
เอา มันบ่มีเวลา เวียกหลายคือหยังนี่ตามเวียกอย่างเดียวเลยช่วงนี้
เออ
ไอ้ปุ้ย เจ้าเป็นอีหยังมาคือแหล่คือดำแท้
เออวางซั่นล่ะ
ก็เฮ็ดธุรกิจนั่นแหล้ว มันอยู่ซื่อบ่ได้เด้
อืม
หนี้ก็หลาย งวดรถจี้ดากอยู่นำๆอยู่
จ่อยๆนักธุรกิจ เอาแม่นตัว
ธุรกิจใหม่ตั่ว
ฮะ
ธุรกิจใหม่
บ่
กรีดยาง บ่ไหวหาแนวอื่นแนวใหม่เฮ็ดไปหน้า
แม่นดอกกรีดยาง ได้ทำแล้วได้นั่นล่ะ ไอ้เนี่ยแต่จอยมันเรียนจบมาอยู่เป็นหมู่วะ
เป็นเวียกเป็นงานบ่เลยหั่น
ห่วย ป๊าดไอ้อันนี้ดูถูกข่อยแท้
อืม
แต่กรีดยางได้เป็นสวนพุ่นนะ
บู
เว้าคุย เว้าคุยมันเป็นนั่นล่ะ
เจ้านี่แหม
ต้องห่วงเอ้ยทั้งคุยทั้งป่า
ตัวเจ้าบ่นะไอ้ปุ้ย
เออ
คือคำใหญ่แท้ คงสิรวยเนาะเจ้า
ก็พอได้กินได้ใช้ไปนี่ล่ะ
อืม
ห่วยไอ้ปุ้ย เจ้าเฮ็ดธุรกิจหยังเดี๋ยวนี้
ฮู้แล้วละเหยียบไว้เลยเด้อ อย่าบอกไผเด็ดขาด
เอ้า มันเป็นหยังลูกนี่
เออ
คู่แข่งมันสิหลาย ในเขตนี่ ให้ข้อยเฮ็ดผู้เดียวก็พอ มันจั่งรวย
เอา
ห่วย
ปุ้ย มันเว้าอยู่นี่กูสงสัยเด้ธุรกิจอีหยังวะ
เออ
ธุรกิจมืด
เย้ย โอ้ยเนาะมึงบ่อยากมึงถูกจับแน่หวะ
เออแม่นอยู่
ก็จักสิย้านอิหยัง งานก็งานสุจริต
เออ
คนก็บริสุทธิ์ใจ หน้าตาก็จะดูดี
โอ้ยบริสุทธิ์ใจมันก็แม่นอยู่ดอกครูบา แต่ว่าเขาสิเว้านำมึงบ่ล่ะ
แม่นอยู่
ถูกจับมากูบ่ไปเบิ่งมึงได
แต่มันรายได้ดีเด้ โดยเฉพาะช่วงเทศกาลเนี่ย
เออ
ขายดีเป็นตาหน่าย หูทางเอาเงินหั่น
ห่วย มึงเอามาขายทีละหลายปานใดดูนี่
นี่เทื่อหลายสอบอยู่ดิ
ป๊าดขายเป็นสอบเลยติอ้าย
เอามาเป็นสอบ
เออ
มาแล้วมาแบ่งถุงขาย
อืม
กำไรเห็นเห็น ซุมเจ้าบ่อยากเฮ็ดธุรกิจร่วมกับข้อยบ่
อืม
อุ้ย บ่บ่บ่ ผิดกฎหมายย้านถูกจับเว้ย
ห่วย ก็จับก็ไปจับผู้มันผลิตพู้นแหล้วเนาะ แนวข้อยลามาขายซื่อๆแหม
ไว้ โอ้ยคนมีส่วนร่วมก็ถูกจับคือเก่าปุ้ย เซาซาเฮาว่าแนวแบบนี้หั่น มึงเคยได้ยินบ่ คนกินขายคนตายติดคุก
เออแม่น
ว้าย
คนกินตายคนขายติดคุกซั่นดอก
<laughs> กูว่าสิว่าจั่งซั้นล่ะ กูเฝ้าอยากดีใจมันเว้ารัดกูนะเลยเว้าตน
โอ้ยเนาะเจ้าก็ได้
<laughs> เอา เว้าดีๆเด้อ เซาซาแนวหมู่นี้มันบ่ดีดอกเฮาว่า
ก็มันได้เงินหลายเนาะ สบายก็เด้อ รับมาขายต่อเอากำไรซื่อนี่นา
ถึงสิได้เงินหลายถูกจับมาเจ้าก็บ่ได้ใช้เงินคือเก่าเซาเซาเซา
เอ้า ข้อยเฮ็ดงานสุจริต ข้อยคือสิถูกจับอยู่นี่ ซุมเจ้าคือบอกให้ข้อยเซาคักแท้
เอ้า มึงยังบ่รู้จักตัวเจ้าของบ่ปุ้ยว่ามึงเฮ็ดหยังลงไปนั่นน่ะ
เออ
อันธุรกิจมืดที่มึงเว้าอยู่นี่มึงขายหยังซั่น
ก็ขายถ่านเนาะ
เออ
หั่นเด้ว้าย
ขายถ่าน
ขายถ่าน เออ โอ้ยบ่ปอบติดโควิดมึงเอ้ยกูละคิดแต่มึงว่าซั่น บ่ได้แท้มึงขายถ่านดอกว่าติ กูสิย้านมึงจับบ่
เป็นบ้าบ่คนขายถ่าน
งึดหัวมึงหลาย
สิมาหาว่าตำรวจสิมาจับ
กิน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  โดนๆมาทีนึงกวนตีนกูเก่าเนาะมึงเนาะ
ขายถ่านคือมีเสียงเสียงแท้